ครับ
คราวนี้ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมมันถึงต้องมีสิ่งนี้ขึ้นน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเศรษฐกิจนะอันนี้อธิบายในมุมทางยุทธศาสตร์ของรัฐบาลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีความคิดที่แตกต่างกันยังไง
ครับ รัฐบาล อ่าครับผม
ในมุมเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยเป้าใหญ่อะคือเพิ่ม GDP ถูกไหม
ครับ
คือเพิ่ม GDP เพิ่มรายได้เข้าประเทศ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งที่เป็น chunk ใหญ่ๆของรายได้ประเทศไทยคือรายได้จากการท่องเที่ยว
ครับผม
เขาต้องการจะขยายตรงนี้ให้มันบวมขึ้น
อืม
ก็คือด้วยการโอเคเมืองไทยมาเที่ยวอะไรได้บ้างเที่ยววัดเที่ยววังเที่ยวสถานที่ธรรมชาติแล้วก็มีแหละ night life shopping อะไรต่างๆแต่มันมีหนึ่ง
ครับ
category ที่หลายประเทศมีแล้วเรายังไม่มี
อืม
ก็คือที่เขาเรียกว่า Man-Made Destination
ครับ
Man-made คือคนทำ มนุษย์ทำขึ้นมาแล้วให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนเดินทางมาเพื่อที่จะมาเที่ยวในที่ที่มนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยแหละ
ครับ
โมเดลที่เราเห็นก็อย่างสิงคโปร์มีเซนโตซา
อืม
ทางดูไบก็มีอะไรประมาณเนี้ย Entertainment Complex มาเก๊าอะไรต่างๆ
ครับ
LA ซึ่งที่แบบเนี้ยคนก็จะไปแล้วแบบใช้ชีวิตอยู่ยาวๆ
อืม
อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยเพราะอะไรถึงอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเพราะไอ้นั้นมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งก็จะนึกสภาพว่าแบบใหญ่กว่าพารากอนอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับ อืม
สนามเด็กเล่นไอ้สวนสนุก
สวนน้ำสวนสนุกข้างใน
สวนสนุกสวนน้ำอะไรต่างๆยอชท์คลับ
อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ แน่นอนโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆสนามกีฬาใหญ่ๆ
อืม ครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคาสิโน
คาสิโน
ใช่
เออ
ก็คือเขาก็ตั้งเป้าว่าถ้ามีอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจก็คือหนึ่งตอนก่อสร้าง
ครับ อืม
มาใช้เม็ดเงินเห็นว่าที่หนึ่งเป็นแสนล้าน
ครับ
โอเคเวลาจะมาสร้างอะไรที่มันระดับแสนล้านเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศนั้นก็คือการก่อสร้าง
อืม
วัสดุอะไรต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างนั้นทั้งหมดบริษัทก่อสร้างบริษัทดีไซน์ แรงงานคน
ครับ
ต่างๆที่ต้องจ้างเข้าไปนะคะแล้วก็ในการดำเนินการก็แน่นอนต้องใช้แรงงานของคนไทย
ครับ
นะดังนั้นมันก็จะเกิดเนี่ยเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็ไอ้ supply chain ต่างๆที่จะต้องเข้าไปหล่อเลี้ยง entertainment complex ในระยะยาวก็จะเป็นรายได้ที่มันทำให้เกิด cash flow
ครับ
ที่เพิ่มปริมาณขึ้นในประเทศ
อือฮึ
อันนี้คือในแง่ของยุทธศาสตร์ก่อน
ครับ
คราวนี้ข้อถกเถียงใช่ไหมมันก็มีคนบอกว่าเอ้ยเมืองไทยหนึ่งคือจำเป็นต้องมีไหมในเมื่อพวกประเทศที่เขามีส่วนใหญ่เขาไม่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนเรานี่
อืม
ของเราเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ยังต้องมีอันนี้อีกหรือเปล่านะคนที่เห็นด้วยก็อาจจะบอกว่าเยอะอยู่แล้วแล้วมีอีกแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เพิ่มเงินไงล่ะ
อืม
ในเมื่อ sector เนี้ยมันเป็น sector ที่แบบ high potential สุดแล้วศักยภาพสูงสุดแล้วนะคะแล้วก็คนห่วงเรื่องเยาวชน
ครับ
เนื้อเรื่องประชาชนจะไปติดพนันไหมอันนี้แหละคือส่วนของ detail ที่จะต้องไประบุ ในกฎหมายใหม่
อือฮึ
ว่าห้ามอะไรบ้างนะคะ
ครับ
มันมีวิธีห้ามหลายแบบ อย่างเช่นห้ามคนไทยเลย
อืม ก็ทำได้
ใช่ก็คือคนไทยไม่ได้เข้าเลย
อา ครับ
หรือสองก็คือ ใช้กำหนดเงินที่คุณมี อย่างเช่นอาจจะต้องโชว์บัญชีเงินฝากหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าไม่ถึงเท่านี้ห้ามเข้า
อืม
นะคะ มีอีกแบบหนึ่งคือเขาเรียกว่าจ่ายค่าเปิดโต๊ะหรือค่าอะไรทำนองเนี้ยเหมือนกับว่าก้อนแรกที่จะใช้เล่นได้อะกำหนดไว้สูงมาก
ครับ
แบบนี้คนจนก็จะไม่เข้า
อืม
หรือคนระดับรายได้ปานกลางก็คือไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าเอ้ยถ้าล็อตแรกไปแล้วหมดก็คือเงินหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ส่วนเรื่องเยาวชนนี่คิดว่าไม่มีประเด็นนะ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
ในส่วนของคาสิโน
อืม